เดี๋ยวไป ห้องอัดเงาะกระป๋องสตูดิโอ10 กว่าปีที่ผ่านมา ว่าเป็นยังไงยังเหมือนเดิมหรือเปล่า ที่นี่คือห้องอัดเงาะกระป๋องสตูดิโอของพี่ใจสุดเลิฟ บาวีขอนไม้กับเรือดังเพราะ ที่นี่วันนี้น้องทามสหรักษ์ฝากไว้ด้วยนะครับไปดูกัน ไปเบิ้งกันพี่น้องไปเบิ้งกัน เงาะกระป๋องเป็นยังไง
ตรงไหนลกจะถ่ายเด้อ
น้องทามสหรักษ์วันนี้เข้าห้องอัดเป็นไงบ้างสู้ไหมลูก
สู้ครับ
สู้
ตื่นเต้นนิดนึง
ตื่นเต้นนิดนึง อยู่ที่ใจเราอยู่ที่ใจ
สบายครับสบาย
สบายหมอลำจำเป็นเข้าไปดูกัน
ลงเหมือนเดิม
โอ้โห ช่วงนี้ต้องตัดออกนะครับช่วงนี้ต้องตัดออกนะครับโลกต้องตัดออก ต้องตัดออกนะครับ แต่ก่อนบาวี S108 ให้บังบาวีเพื่อนเลิฟ ล็อก S108 ให้ เชิญครับพี่ป๋องครับพี่ป๋องเชิญครับ พี่ป๋องเชิญครับ
ครับ
พี่อ้อยกระท้อนบาวีพี่หนูมิเตอร์ อีกหลายศิลปินอยู่ที่นี่ ผ่านมือผู้ชายคนนี้คนเดียว
ครับสวัสดีครับ
อยากฝนอยากลุกขึ้นย้อนแล้วพาลุกขึ้นมา ถึงผมลำบอกให้เก่งถึงผมลำบอกให้เก่ง
แข็งแข็ง มันไม่มีอารมณ์ ถึงผมลำบอกให้เก่ง
ถึงผมลำบอกให้เก่ง ถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนอยากลุกขึ้นย้อนแล้วพาลุกขึ้นมา ถึงผมลำบอกให้เก่งถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนที่มันแค้นที่จินตลาอยากฟังแบบไหนขอมาไหนขอมา
นั่นแหละ
อยากฟังแบบไหนขอมา
ปลาร้าพอแล้วเอาไว้
ไหนไหนเลยไหนเก่งเหมือนที่มึง
อยากฟังแบบไหนขอมา
อยากฟังแบบไหนขอมา
เอาธรรมชาติที่สุดนะ
ตลาเอาไว้
ถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนที่มันแค้นที่จินตลาอยากฟังแบบไหนขอมา
แบบไหน
อยากฟังแบบไหนขอมา ถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนที่มันแค้นที่จินตลาอยากฟังแบบไหนขอมาอยากฟังแบบ
อยากฟัง
อยากฟังแบบไหนขอมา
อยากฟัง
อยากฟังแบบไหนขอมาอยากฟังแบบไหนขอมาลูกป้านาเดี๋ยวผมจัดให้ถ้าพอลำ
พี่ส่งมาแล้วนะ
ให้ฟัง
ส่งไปในไลน์แล้วนะเนี่ย
อยากฟังลำซิ่งลำก่อนอย่าฟ้ามานอนเดี๋ยวผมจัดให้อยากฟังลำแพนลำเพลินอยากฝนอยากลุกขึ้นย้อนแล้วพาลุกขึ้นมา ถึงผมลำบอกให้เก่งถึงผมลำบอกให้เก่ง
แข็งแข็ง
มันไม่มีอารมณ์อ่ะ
ถึงผมลำบอกให้เก่ง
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 เออ
ถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนอยากลุกขึ้นย้อนละฟ้าลุกขึ้นมา ถึงผมลำบอกให้เก่งถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนพี่มึงแค้นพี่จินตลาอยากฟังแบบไหนขอมา
เสีย
ไหนขอมา
นั่นแหละ
อยากฟังแบบไหนขอมา
แบบไหนขอมา
ตาลาพอแล้วเอาไว้
ไหนไหนเลยอะ ไหนเก่งเหมือนพี่มึง
อยากฟังแบบไหนขอมา
อยากฟังแบบไหนขอมา
เอาธรรมชาติที่สุดนะ
เออ
ครับ
ตาลาเอาไว้
ถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนพี่มึงแค้นพี่จินตลาอยากฟังแบบไหนขอมา
นิดนึงแบบไหน
อยากฟัง
อยากฟังแบบไหนขอมา ถึงผมลำบอกให้เก่งเหมือนพี่มึงแค้นพี่จินตลาอยากฟังแบบไหนขอมาอยากฟังแบบ
อยากฟัง
อยากฟังแบบไหนขอมา
ตาม อยากฟัง